สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้นะครับมีตลาดนัดมาเปิดแถวบ้านนะครับ เป็นตลาดนัดต้นไม้นะครับ จะเปิดทุกวันเสาร์นะครับพอดีเพิ่งเปิดมาสอง สองสัปดาห์ละ นะครับมันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามเนาะ เราก็จะไปสืบดูราคาของ ต้นบอนสีกันนะครับสำหรับคนที่อยากซื้ออยากขายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อจะขายในราคาเท่าใด นะครับ วันนี้เราก็จะไป สืบราคาดูที่หน้าร้านเลยนะครับ เพราะว่าราคาหน้าร้านกับราคาในเน็ตเนี่ย คิดว่ามันคงจะมาเต้ากันนะครับ หน้าร้านอาจจะ น่าจะถูกกว่าหน่อย นะครับ นี่ความคิดผมนะ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูก่อนนะว่ามันจะราคาเต้ากันก่อนหรือว่าจะ ล้ำกันไปสักหน่อยนะครับไปถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะ ครับสำหรับการที่ผมจะไปวันนี้นะครับ ก็เป็นการนัดต้นไม้ที่เปิดกู้วันเสาร์เวลาบ่ายสองถึงหกโมงมะแลงครับ แต่หลังการงัวปิดผมก็หันหมู่พ่อค้าแม่ค้าเขาเริ่มเอาครัวมาตั้งขายกันละ อันนี้นะครับเป็นกาดน้ำตุ้งฟะบดอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ สำหรับโซนกาดต้นไม้นี้จะอยู่ติดกับวัดป่าเจริญธรรมไปทางเหนือปุ้นเห็นหน่อยนะฮะ สำหรับกาดนี้นะครับก็จะมีต้นไม้มาขายอย่างเดียว ดอกไม้ทั้งหลายนะครับ หมู่ครัวของกิน ลูกจิ้นเสื้อผ้าอย่างนี้บ่ค่อยหันมาขายนะครับ ก็น่าจะเปิดเพื่อมาขายเฉพาะต้นไม้และครัวอย่างอื่นนี่ก็น่าจะเอาไปเปิดขายข้างนอกนะครับ ต้นไม้ที่มีนะครับ เกือบทุกร้านจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหมดเลยนะครับ ไม้กระแสไม้ประดับต่างๆ ช่วงนี้ยอมรับว่ามาแฮงขนาดนะครับ ประเภทบอนสีนี่หันมีเกือบทุกร้านเลยนะฮะ หมู่ไม้ด่างแคคตัสสับปะรดสีนี่ ที่หันหันนี่ก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงแล้วนะฮะ คนกันหลายพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเดี๋ยวครับ เนี่ยครัวตังในกับแบบแปลงเท่าใดนะครับ ราคาออกกลางๆนะครับ เจ้ากรุงไกเซอร์ก็นักเหมือนกันนะครับ หันมีเกือบกู้ร้านเลยนะฮะ อิเหนาก็ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ มีเกือบทุกร้านเหมือนกัน เพ <laughs> ราะฉะนั้นกับปลากับอิเหนากับเจ้ากรุงไกเซอร์เนาะ ถ้าเป็นไม้ประดับอย่างอื่นนี่แคคตัสนี่ก็ เออหันหันหลายหันหลายร้านอยู่เหมือนกันนะครับ พิธีกรก็รอขนาดนะครับ หันก็ตั้งหลัง <laughs> ถ่ายรูปมา ถ่ายรูปเป็นมาก็ตั้งหลัง
ต้นไม้ต้นสี่สิบบาทค่ะ
สาวน้อย นี่ตัวไหนก็ครับ
สี่สิบบาทค่ะ
อันนี้ก็สี่สิบเนาะ
แม่นหมดเลยค่ะทั้ง
สาวน้อยปลาแป้ง
ทั้งในถาดนั่นเลยพี่เลือกได้เลย
อันนี้ก็ นกกระทามันก็
แม่นค่ะ
อันนี้นี่อิเหนา
เอาไว้ปลูกงาม
สี่สิบนะครับ
ค่ะ
หมายไปก่อน อุ้ยนี่เหรอ นี่ไก่นี่
อันนี้ไก่ชวนประคองค่ะ อันนี้ต้นละสามร้อยแปดสิบบาท อันนี้ต้นแม่มันพี่มันจะเป็นประมาณนี้
อ๋อ โอ้ต้นนี่ต้นแม่มันกะ
แม่นค่ะ ต้นใหญ่เลย อันเนี้ยขายดี เหลือก็ต้นน้อยเพราะว่าต้นใหญ่ๆไปหมดละ
อันนี้หกสิบเหรอครับนี่ต้นใหญ่หน่อยนะ
ค่ะแม่ แม่แต่พอดีมันเฉาไปหน่อย
จับหนึ่งรางวัลนะครับรับถุงผ้าลาย
กวนอิมต้นตะไดนะครับ
พันสอง
สวย
พันสองเหรอ
เจ้า
ๆมีละกะเอาห้ารางวัลเอาอ่าห้ารางวัลครับห้ารางวัลต่อไปนี้ได้รับถุงผ้า
โอ้ แรงเหมือนกันนะ อิเหนาลูกมีเหรอครับ
อีเหานี่เจ็ดร้อยค่ะ
สวยๆ ท่านที่มีหางบัตรชมพูเตรียมเลยครับ
อ๋อ เจ็ดร้อยอันนี้เหรอฮะ
อ่าถุงผ้าถุงผ้ามีสามรางวัลเสื้อสองตัวนะครับ
อันนี้นี่ห้าร้อยเจ้า
นี่ห้าร้อยนะอุยใบใหญ่เหมือนกันเนาะ
อ้าว
ค่ะ
ท่านที่มีหมายเลขหางบัตรชมพูหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ
ถ่ายไว้ให้เพื่อนนะ อ่าอันนี้เหรอฮะบนนี่แถวนี้
สามสิบเจ็ดรับถุงผ้าครับผม
อันนี้เหรอคะ
อันนี้ไกเซอร์เหรอ
เจ้า
อยู่ไหมครับ
ตะไดครับ
อันนี้สองร้อยเจ้า
สามสิบเจ็ดครับผม
สองร้อย ฮกหลงแล้วครับ
ท่านที่มีหมายเลขหางบัตรสีชมพูสามสิบเจ็ด
ฮกหลงนี่ ตัวไหนเจ้า
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้
ครับสามเจ็ดอยู่ไหมครับ
ตัวนี้นี่ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบนะครับ
สามเจ็ด
อ๋อราคาหลักร้อยหมดนะครับ
ครั้งที่หนึ่งครับ ยกมือมาก่อนได้เลยนะครับอ่าสามนะครับตั้งใจมาจัดโดยเฉพาะแต่ละท่านออกมาเนอะ
อันนี้ ไก่ทองก่อน ตะไดครับ
ขอบคุณเสื้องามๆนะถุงผ้าสวยๆนะครับครับผม
พันห้าเนาะ มันมีหัววะนะครับ
ครับแล้วก็กิจกรรมอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านที่สนใจอยากจะร่วมเล่นเกมอีกลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนตอนนี้ต้นไม้มีอีกเกือบสิบต้นนะครับเกือบ
นี่โมมีตัวนี้
ไหนไหน เจ้าอาวาสไม่มี
แดงเดียวนี่ต้นตะไดนะครับ
ไม่ใช่เจ้าอาวาสครับ
ต้นเล็กหนึ่งพันต้นใหญ่พันห้าเจ้า
ยอมไหมครับ เดี๋ยวให้เวลาคิดประมาณสามสิบวิอ่ะหนึ่งนาทีก็ได้หนึ่งนาที
อันนี้ อันนี้แดงๆนี่นะฮะ ตะไดก็พันห้า
นะครับพันลงก็ไม่ใช่นะครับพันลงก็ไม่ใช่ครับ
มันเจืออย่างไรครับ
เอาครับคิดไหมครับคิดออกไหมครับ
มาเบิ่นกับอุ้ยมา
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ต้นใหญ่แล้วว่ะปกติหันต้นน้อยเดียว
เห็นไหมครับ
ปกติหันต้นน้อยเดียว
มันจะมีศาลาอยู่นะครับมันจะมีศาลาดูดูดีๆครับมันจะมีศาลาอยู่ครับ
พันกับพันห้านะครับ
ราคาขายอยู่ที่
ฮกหลงนี่ก่อเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทครับตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบบาทครับมาร่วมเล่นสนุกด้วยกันครับเก้าสิบบาท
สามพันเก้าเท่ากันหมดก่อน อืม อุ้ย
เก้าสิบบาทครั้งที่หนึ่ง
ใหญ่เนาะ
นะครับสำหรับใครที่มาครั้งแรกอาจจะงงว่าเขาทำอะไรกันนะครับถ้าคนมาหลายๆครั้งก็จะรู้นะครับ
วันนี้ขายเป็นก่อ ลูกไม้แต่อะไรครับ
ต้นละร้อยสาวเจ้า
มันเป็นพันธุ์อะไรอย่างนะครับ
มันผสมระหว่างกาบแดงกับอิเหนาพ่อเป็นอิเหนาแม่เป็นกาบแดง
แกบแดง
เจ้า บอนใบกาบอะ
อ๋อ
กาบสีแดง
เอาต้องไปรุ่นกันเนาะว่าไม่ออกเป็นสีอ่ะ
เป๊กครูเป๊กอย่ามาเปิดสวนครูเป๊ก
แม่นเจ้า อันนี้กำลังน้อยอยู่เนี่ยตั้งแต่กับมี
สวนครูเป๊ก
แดงเนี่ยคือกระถางคือฟักเดียวกันหมดมันต้นกับเขียวอ่ะมันต้นก็ออกสีอ่ะ
อ๋อครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครั้งที่หนึ่ง
อุ้ยมีความถูกใจในต้นนี้
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ไอ้ต้นนี้จะได้นะครับ
นำอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับเจ็ดห้าศูนย์
อันนี้ไก่ก็ไม่ก่อน
ครั้งที่สอง
อ๋อสามพันห้า
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครั้งที่สองเอาครับเอาครับเร็วครับ
สุภราชเนาะอันนี้จะได้ไหนครับ พอสุภราชเนาะ อันนี้อันนี้เหรอครับ สองร้อยห้าสิบ อ๋อสามร้อยห้าสิบ อิเหนาแล้วครับ สองห้าศูนย์กะฮกหลงฮกหลงน้อยนี่ สองห้าศูนย์ครับวินี้ที่บ้านยังมีเลย เพชรพิรุณอันนี้หกร้อยนะครับอุ้ยราคาแรงอยู่ <laughs> ไก่แล้วครับไก่ไก่นี่ สามร้อยเก้าสิบ อ๋อ ร้านนี้มีขายหลายอย่าง ให้ขอถามราคานี่เนี่ยอย่างนางไม้ยากก่อน
สามต้นครับ
พระนคร
พระนครกะมันเหมือนนางไม้อย่างไรครับ
ก็ดูนี่แหละนี่นางไหมอ่ะใบกลมนี่ใบแหลม
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองหมื่นมีเท่าไหร่ก็ได้ครับ
อันนี้นางไหมเนาะ
นี่นางไหมอ่ะ
ใบมันจะแหลมไหมครับ
อย่าง
ใช่ค่ะ
ถ้าพระนครใบมันจะโมน
มนมนหน่อย
อ๋อ
สองหมื่นครับ
ราคา
มันแถมาจาก
ราคาเต่ากันมานะครับ
มันแถมาจากเนี่ย
สองหมื่น สองหมื่นครั้งที่หนึ่ง
มันมันมันกลายพันธุ์จากนางไหมมากลายเป็นพระนคร
มีใครมากกว่านี้ไหมครับสองหมื่นครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่กันเนี่ยครับอันนี้
ปาปูกินีด่างเหลืองครับ
อันนี้เก้าพันค่ะ
อันนี้ก็ปันอันนั้นหมายเหรอ
สองหมื่นครับ สองหมื่นครับสองหมื่น
ไอ้นี่พันแปด
มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
พันแปดเนาะ
ราคาสวยนะ ต้นค่ะ ถ้าเอาอ่ะฟอร์มกอนั้นสวยสามสามพันห้าน่ะ
สองหมื่น
สวย
ครั้งที่สอง
อันนี้กับนางหมายได้ไหมครับที่ก่อนนี้
กล้วยปาปูกินีด่างครับ
ท่านใดอยากจะร่วมเล่นเกมของเรามาลงทะเบียนตรงนี้เลย
อันนี้ต้นตะไดครับไม้ป่าเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบกะ
ทุกต้นเลยครับ
อันนี้
อันนี้ช้างเผือกใบบัว
ทุกกระถางต้นแม่เลย
ตะไดครับ
สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันหมดเลยครับ
วัน
เฮ้ยนี่ผมยังมีเลยอันนี้อะไรอย่าง
อ่ะต่อไปเสื้อครับ
อันนี้ผีเสื้อชมพูสี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบกะ
อีกสองรางวัล
ครับ
สำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วบัตรสีชมพูอีกสอง
มี
นะครับ
รางวัล
ไงครับ
อันนี้ก็เป็นฟอร์มแม่หมดเลยครับเนี่ย
รับเสื้อจากนักวินครับเดี๋ยวนี้ไปกลับปางแล้ว เสื้อสวยมาก
มีไหมครับ ห้าร้อยบาทครั้งที่สองครับ มีไหมครับอีพีด่างขาวครับอีพีด่างขาวครับ อีพีด่างขาวมีไหมครับห้าครับ อยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบหนึ่งหลอดครับสิบใบหนึ่งหลอดไหลเหลืองครับเดินมาดูครับสิบใบหนึ่งหลอดครับ สิบใบหนึ่งหลอด สิบใบหนึ่งหลอด
ต่อไปนะครับเราก็จะมาสรุปราคาสินค้านะครับที่เราได้มาเซอร์เวย์กันวันนี้นะครับว่าแต่ละต้นแต่ละชนิดนั้นมีราคาประมาณเท่าใดนะครับ ต้นแรกนะครับเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับสินค้าสุดฮิตไปต่างใดกับปะนะครับราคาของเจ้ากรุงนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทจนถึงสามร้อยบาทเลยนะครับ ต่อไปนะครับนกกระทาและก็ไม้ป่าก้านดำนะครับราคาของนกกระทาจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทจนถึงห้าร้อยบาทไม้ป่าก้านดำนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจนถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทครับโอ้ยแอบแปลงกันนะเนี่ย สาวน้อยปลาแป้งนะครับตัวเล็กๆกับราคาตั้งแต่สามสิบบาทจนถึงกว่าใหญ่ๆสองร้อยบาทเลยนะครับ อันนี้นึกว่ามีก้ามีสีนะครับ ขายได้แพงกันนะเนี่ย อิเหนานะครับต้นไม้สุดคลาสสิกแห่งตัวหนึ่งนะครับมีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึงเจ็ดร้อยบาทคุณนะครับอุ้ยตัวนี้ใกล้ขึ้นยานแม่ไปแล้ว ต่อไปนะครับบอนสีกวนอิม ราคาต้นเล็กๆก็สองร้อยบาทนะครับ ไปจนถึงกอใหญ่ๆก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แดงวัวนะครับ หรือว่าวัวแดงเนี่ยนะฮะ ราคาก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับ ฮกหลงนะครับ ต้นไม้ยอดฮิตในช่วงนี้ ราคานี่แกว่งขนาดนะครับ ขนาดต้นน้อยๆบกัดสีเตื้อนี่ก็ ที่ห้าสิบนะครับ จนถึงราคาต้นก่อใหญ่ๆนี่ก็ สามพันเก้าร้อย นะครับ ฮ้องได้ว่าช่วงนี้นี่ฮกหลงนี่มีทุกไซส์ทุกขนาดทุกราคาเลยนะครับ ยอดฮิตขนาดเลยนะครับ บอนตระกูลไก่นะครับ วันนี้ปะอยู่ตัวเดียวคือไก่สุดสงวนนะครับ ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทจนถึง สามพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ บอนจื้อฝรั่งจื้อนอกนะครับ อันนี้จะมีราคาตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แอบแพงกันเนอร์ มาถึงต้นไม้ที่ขึ้นยานแม่ราคาแรงๆไปแล้วนะครับ ก็คือหงสุวรรณ สองพันแปดร้อย บาทจนถึง สามพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ มาถึงบอนใต้นะครับ นางไหมกับพระนครนะครับ นางไหมจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย จนถึง สามพันห้าร้อย บาท ส่วนพระนครนี้จะอยู่ที่ สี่พัน จนถึง เก้าพัน บาทนะครับ บอนสีชายชลนะครับ บอนสีที่คนทั่วไป บ่ได้มีไว้ในครอบครองนะครับ เนื่องจากมีราคาที่สูงมากนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทจนถึงก่องามๆ สองหมื่น บาทเลยนะครับ สองหมื่น บาทบ่ได้ นี่นะครับ ใครสนใจจะมาแอลมาดูนะครับ ที่กาดหน้าซุ้มประบทนะครับ มีทุกวันเสาร์ ถ้าเป็นการต้นไม้จะมีมาตอนนะครับ ตั้งแต่ สองโมงจนถึงแมลง หกโมงเลยนะครับ ถ้าสนใจก็มาได้เนอร์ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับ ไปกาดปิกมาแล้วนะครับ นะครับ ได้นี่มา หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ อ่า เป็นลูกไม้นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ต้นละร้อย เป็นลูกไม้ที่ผสมกันระหว่างอิเหนา กับ อันอย่างอ่ะ อันอย่างแดงๆสักอย่างนี่แหละ ผมจำชื่อมาได้ ก็ต้องมาลุ้นสีแหมกันนะครับ ต้นละร้อยก็ถือว่าโอเค เนาะ ได้มาสองอย่างนั้นนะครับ ครับ บทสรุปจากการไป กาดวันนี้นะครับ ต้นไม้ราคาขยับขึ้นนะ สูงขึ้นมาแหมนิดหน่อยนะครับ ที่แล้วผมไปซื้อแม่นางพิมพ์นะครับ ก่อนในราคา สองร้อย บาทนะครับ วันนี้ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ก็ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าคุณชอบก็ราคาเท่าใดเขาก็ซื้อกันนะครับ วันนี้ก็มีต้นไม้หลักแสนมาให้ดูเหมือนกัน นะครับ นั่นแหละช่วงนี้กระแสต้นไม้มาแฮงนะครับ ถ้าใครชอบอย่างก็ซื้อ <laughs> ก็ขายนะครับ ใครมีอย่างก็ขายก่อนช่วงนี้นะครับ ราคาแพงดูแพงอยู่นะครับ ตอนมันราคามันลงก็ซื้อใหม่ๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ